เมื่อเหล่าเจ้าหญิงดิสนีย์กลายเป็นแม่แม่ พวกเขาทั้งสามกำลังจะมีลูกสาว ลาลิลูจะโชว์การประดิษฐ์ตุ๊กตาให้คุณได้ดู อย่ารอช้าไปชมพร้อมๆกันเลย เทกาวร้อนเข้าไปในแม่พิมพ์ซิลิโคน ปล่อยให้แห้ง ตอนนี้เราก็จะมีเด็กน้อยน่ารัก ผสมสีอะคริลิกเป็นสีเนื้อ จากนั้นระบายเด็กทั้งสามได้เลย
Wow!
เด็กคนแรกจะมีผมสีแดง เด็กคนที่สองจะมีผมดำ ส่วนคนสุดท้ายจะมีผมทองแบบนี้ วาดรูปหน้าและรายละเอียดลงไปที่เด็กทั้งสามคน นำผ้าอ้อมโดยใช้กระดาษโฟมสีที่ต่างกัน ตอนนี้เด็กน้อยก็สมบูรณ์แบบแล้ว วันนี้เป็นวันที่พิเศษมากๆ เพราะจะเป็นวันที่เจ้าหญิงทั้งสามจะได้เจอลูกของตัวเอง คุณแม่คะ บอกหน่อยว่าเด็กผมแดงนั้นเป็นลูกของใคร นี่มันจูดี้ของฉันนี่นา น่ารักจังเลย ต่อไปราพันเซลก็ได้เจอลูกสาวของเธอเป็นครั้งแรก แมรี่ได้ผมเหมือนเธอเลย และนั่นคือลูกสาวของจัสมิน โรส ส่วนมันแม่ไม่มีผิดเลย ตอนนี้พวกเขาทุกคนก็ได้เจอกับลูกๆแล้ว โตขึ้นมาพวกเขาจะต้องเป็นเพื่อนกันแน่ๆเลย นี่ฉันเอากาวร้อนมาให้เพิ่มนะ ขอบใจนะจัสมิน ตอนนี้เราจะมาทำของเล่นกัน ทาน้ำมันลงที่กระดาษ จากนั้นก็วาดรูปด้วยกาวร้อนเป็นรูปเสือดาว พอแห้งก็นำสีอะคริลิกมาระบายเป็นรูปร่าง อย่าลืมใส่รายละเอียดด้วยล่ะ ทีนี้เราก็ได้เสือดาวเหมือนของจริงแล้ว ต่อไปเราจะมาทำปลาจากดินเบาสีเหลือง ของเล่นชิ้นที่3รู้หรือยังว่าจะทำอะไร เห็นหางเกลียวๆแล้วใช่ไหม ปั้นเท้าจากนั้นก็ระบายสีทั้งตัวให้เป็นสีเขียว เจ้าพาสเกลกำลังยิ้มอยู่เลย แค่นี้เด็กทั้ง3คนก็มีของเล่นแล้ว แม่แม่คะ วันนี้เป็นวันดีที่เราทุกคนน่ะจะได้พาเด็กๆกลับบ้าน แต่ก่อนกลับเรามีของขวัญจะมอบให้เด็กๆ สิ่งที่อยู่ข้างในเป็นสิ่งที่พิเศษมาก โชคดีนะคะทุกคน นั่นเป็นเซอร์ไพรส์ที่เยี่ยมจริงๆอะขอบคุณมากนะ ในขณะที่นอน ลูกสาวของจัสมินได้เสือชื่อราชา ส่วนราพันเซลก็ได้นำของเล่นให้ลูกเธอ ชื่อพาสเกล จูดี้ก็ได้เจอกับฟาวเดอร์ ตอนนี้เด็กๆก็มีเพื่อนใหม่กันทุกคนแล้ว เด็กๆทุกคนก็ต้องอยากได้ที่คาดผมสวยๆใช่ไหม เราจะทำที่คาดผมที่ทำจากริบบิ้นผ้าซาตินกัน โดยใส่เปลือกหอย แล้วก็ติดลูกปัดตกแต่งเข้าไปเลย เด็กทั้งสามยังตัวเล็กอยู่เลยนะ แต่พวกเธอก็พร้อมที่จะใส่เครื่องประดับแล้ว วันนี้คุณแม่แฟรี่มาเยี่ยมเด็กๆทั้งสามคน และได้นำที่คาดผมมาฝากพวกเธอด้วย ว้าว นี่เป็นของขวัญที่ดีที่สุดเลย รู้ไหมว่าเราสามารถทำผ้าคลุมโดยใช้ผ้าซาตินได้ ทับด้วยเทปตะข่ายไฟเบอร์กลาส ทีนี้ก็วางผ้าด้านบน แล้วก็ทับด้วยเตารีด ตอนนี้เราก็ได้ผ้าคลุมให้เด็กน้อยได้คลุมกันแล้ว ตกแต่งริบบิ้นสีทองตรงขอบผ้า วางเด็กไว้ตรงกลางแล้วห่อ แล้วค่อยๆตามด้วยใช้เชือกมัดให้ผ้าอยู่ตัว ตอนนี้พวกเขาก็อบอุ่นขึ้นแล้ว พวกเธอต้องมั่นใจว่าลูกๆของพวกเธอเนี่ยได้รับความอบอุ่น ราพันเซลพันลูกน้อยแมรี่ และมั่นใจว่าลูกของเธอจะได้รับความอบอุ่น ผ้าคลุมทุกผืนต่างก็มีความแตกต่างกัน แต่ทุกผืนต่างก็นุ่มแล้วก็สบาย คลุมฝาพลาสติกด้วยผ้าแบบนี้ จากนั้นใส่หมอนนุ่มๆสีชมพูลงไปตรงฝาที่เราทำเอาไว้ ทีนี้เราจะนำลวดมาดัดเพื่อทำเป็นฐานสำหรับชิงช้า แล้วเราก็จะห้อยเหล็กไว้ด้านบนของลวด ตอนนี้เราต้องมีห่วงโซ่เพื่อคล้องกับม้านั่ง นำโซ่วงกลมออกมา แล้วก็คล้องกับฝาพลาสติก ติดโซ่ด้านบนเข้าด้วยกันทั้ง3ห่วง แล้วแขวนไว้กับฐานลวดที่เป็นเกลียว ตกแต่งที่นั่งด้วยดอกไม้ แล้วก็หญ้าปลอม แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ราพันเซลเธอสามารถให้ลูกน้อยนั่งโดยที่เธอสามารถไปทำอย่างอื่นได้ ตอนนี้เธอกำลังยุ่งอยู่กับการทำอาหารเย็น กลิ่นหอมจังเลย ดีที่เด็กน้อยมีที่นอนใกล้ๆแม่ของเธอ ลาพันเซลจะได้ดูแลลูกของเธอได้ ในตอนที่เธอทำอาหาร แค่นี้เธอก็ดูแลลูกแบบไม่ต้องละสายตาได้แล้ว วัดส่วนสูงของลูกน้อย แล้วตัดกระดาษให้เท่ากับลูกน้อย เราจะใช้นี่เป็นเตียงของเด็ก ติดกาวที่หลอดแล้วทำเป็นขาเตียง คุณสามารถวาดลายเอาไว้เป็นขอบเตียงนอน จากนั้นก็ติดลวดเข้าไปที่เตียงนอนได้เลย ทำฐานของเตียงโดยใช้กระดาษแข็ง ระบายสีขอบเตียงด้วยสีอะคริลิกสีม่วง ตกแต่งฐานด้านล่างด้วยเปลือกหอยแล้วก็หิน อย่าลืมใส่สาหร่ายลงไปด้วยนะ นั่นมันปลาหมึกนี่นา ทุกคนเห็นหรือเปล่า นี่เป็นที่ที่เหมาะสำหรับเจ้าหมึกตัวนี้จริงๆ ตัดโฟมขนาดเท่ากับเตียง แล้วก็พันด้วยผ้า นี่แหละเตียงนอนสำหรับเจ้าหญิงตัวน้อย แอเรียลกำลังให้นมลูกของเธอ แล้วลูกน้อยก็เผลอหลับบนอ้อมแขนของเธอ ตอนนี้แอเรียลต้องนำลูกน้อยของเธอเข้าที่นอนเปลซะแล้ว อย่าลืมห่มผ้าห่มแล้วก็วางของเล่นไว้ข้างๆเตียงด้วยนะ ตอนนี้เด็กน้อยก็หลับบนเปลนุ่มๆ เด็กน้อยไม่เคยเห็นทะเลมาก่อน แต่ตอนนี้เธอกำลังจะฝันถึงทะเลสุดสวย เรามาทำเปลที่นอนให้โรสกัน พันกระดาษ glitter ตรงข้างๆของกระปุกโลชั่นที่ไม่ใช้แล้ว ตัดกระดาษ glitter สีทองเป็นวงกลมแล้วก็แปะข้างใต้ของกระปุก ใส่ฟองน้ำเข้าไปในกระปุก จากนั้นนำผ้าสีทองมาใส่คลุมเข้าไปกับฟองน้ำในกระปุก บิดลวดให้เป็นเกลียวแบบนี้ ใส่เข้าไปตรงข้างๆ ติดลูกปอมๆเข้าไปตรงขอบ นำริบบิ้นมาแบบนี้ ทีนี้ก็นำลูกปัดกับขนมิงมาติดที่ก้นของเป สุดท้ายติดเพชรปลอมตรงขอบกระป๋อง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย เพียงไม่กี่นาทีจัสมินก็ได้เปนอนสำหรับลูกน้อยของเธอแล้ว เรามาดูกันสิว่าโรสจะชอบมันหรือเปล่า ดูโรสชอบเปนอนมากเลย ดูสิ หลับปุ๋ยไปเลย ฉันจะอ่านหนังสือเล่มไหนดีนะ นี่เลย วิธีการบินบนพรมที่ถูกต้องจัสมิน นี่เป็นหนังสือที่โรสต้องชอบมากๆแน่เลย ในอนาคตลูกของเธอจะต้องเก่งเหมือนเธอแน่นอน ตัดก้านไม้จิ้มฟันแบบนี้ ติดกาวเข้าด้วยกัน เพื่อที่เราจะได้ทำที่นั่งสำหรับลูกน้อย ทีนี้เราจะทำไม้บรรทัดมาเป็นเบาะนั่ง ตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งแล้วก็เบาะหลัง นำลวดแล้วก็ไม้คนกาแฟมา เพื่อที่จะมาทำเป็นที่วางแขน นำไม้มาทำเป็นโต๊ะแล้วก็ที่วางเท้า ระบายโต๊ะและที่ว่างเป็นสีม่วง ทำที่นั่งแล้วก็เบาะหลังโดยใช้ดินเบา ตกแต่งใต้เก้าอี้ด้วยดอกไม้ที่มีสีสันสดใส ดูสิพวกนั้นสิ ได้เวลาอาหารกลางวันแล้ว เราต้องป้อนอาหารให้หนูน้อยแมรี่ เธอน่ะเพิ่งตื่นนอน ฉันว่าเธอคงจะหิวมากแน่เลย แบบนั้นแหละแมรี่ กินเยอะๆนะ จะได้โตไวๆ เธอป้อนข้าวให้ลูกของเธอ แล้วเธอก็ทานข้าวด้วยเหมือนกัน นำแผ่นซิลิโคนมาพันกับขวดเปล่าแบบนี้ จากนั้นวาดรูปแบบนี้ด้วยกาวร้อน เราก็จะได้กลีบดอกไม้จากปืนกาวร้อนแล้ว นี่จะเป็นอ่างอาบน้ำเปลือกหอย ตอนนี้ก็ระบายกลีบด้วยสีฟ้าแวววาว นำแก้วไวน์แบบพลาสติกมาเพื่อทำเป็นโต๊ะ จากนั้นนำเปลือกหอยมาติดตรงฐานของแก้วแบบนี้ ดีไซน์กลีบหอยแบบนี้เป็นที่ชื่นชอบของนางเงือกทุกคนในท้องทะเล ตกแต่งฐานของอ่าง อย่าลืมปักสาหร่ายเข้าไปด้วยนะทุกคน ระบายสี glitter ตรงขอบของกลีบ ตอนนี้เด็กน้อยจูดี้ก็มีอ่างอาบน้ำรูปเปลือกหอยแล้ว จูดี้ชื่นชอบการเล่นน้ำมาก ตอนนี้ก็ได้เวลาอาบน้ำแล้ว และนี่ก็คือฟองสบู่ที่มีกลิ่นเหมือนอยู่ใต้ท้องทะเล โฟมเยอะมากเลย ตอนนี้ฟองตกเต็มพื้นเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ลูกดูสดใสจริงๆเลยนะจูดี้ เอาล่ะ ตอนนี้เราต้องมาทำความสะอาดพื้นกันแล้วสินะ ตอนนี้เราจะสร้างปราสาทจากโฟมใบนี้กัน ตัดขอบโฟมออก ตัดเป็นทรงที่เห็นแบบนี้เลยนำแกนกระดาษทิชชู่ขนาดยาว 3 อันมาเพื่อทำเป็นฐาน จากนั้นนำมาติดโฟมได้เลย ทีนี้ก็ระบายสีทุกอย่างด้วยสีอะคริลิกสีฟ้า แล้วปริ้นภาพปราสาทแล้วก็ติดเข้ากับผนังเพื่อให้ดูเหมือนวิว วาดลวดลายตรงฐานของโฟมด้วย glitter สีทอง สีทองจะทำให้เกิดแสงระยิบระยับเมื่อกระทบกับแสง ทีนี้จัสมินก็สามารถนำลูกน้อยของเธอมาเปลี่ยนผ้าอ้อมได้ และเด็กน้อยก็สามารถเห็นวิวจากเปลนอนของเธอ เพราะพวกเขากำลังจะไปเดินเล่น หวังว่าพวกเขาจะสนุกกับการพักผ่อนนะ <laughs> คอมเมนต์บอกให้เรารู้หน่อยว่าคุณชอบเจ้าหญิงคนไหนมากที่สุด อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องลาลิลู เพราะว่าเราจะมีอะไรพิเศษพิเศษมาให้คุณชมอีกเยอะเลย